คุณสามารถเป็นหมอดูมืออาชีพได้ไหม คลิปนี้เป็นคลิป Pick a card นะคะ มีไพ่เลือก 5 กองนะคะ ไพ่กองที่ 1 กำไลหิน Rose Quartz 12 มิล ไพ่กองที่ 2 กำไลหิน Rose Quartz 10 มิล ไพ่กองที่ 3 กำไลหินมอร์แกไนท์ ไพ่กองที่ 4 กำไลหินตาเสือทรงถัง ไพ่กองที่ 5 กำไลหินตาเสือทรงกลม ถ้าจะพูดถึงหมอดูเนี่ยก็ถ้าเป็นตัวพ่อตัวแม่ในวงการก็จะมีประมาณถ้าได้ไพ่แบบ The Magician The High Priestess The Hierophant The Hermit ประมาณเนี้ยก็จะเป็นแบบว่าตัวท็อปของวงการนะ หรือว่าอาจจะมีเดี๋ยวมีไพ่อื่นเดี๋ยวเราจะแจ้งเพิ่มเติมเนาะถ้าขึ้นมาในกองไพ่ของคุณนะเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่กองละ2ใบเนาะมาดูกันเน้นๆเลยว่าคุณเนี่ยสามารถเป็นหมอดูมืออาชีพได้ไหมเนาะโอ้ไพ่แรงมากเลยอะ <laughs> ยังไม่ได้ดูเลยว่าใครอะไรยังไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> แต่ละคนบอกว่า อะไรอะไรอะไรเกิดขึ้น มาดูกันเลยไพ่กองที่ 1 เราจะหยิบกันแบบว่าเอาแบบสดๆกันเลยเนาะไพ่กองที่ 1 กำไลหิน Rose Quartz มาดากัสการ์นะกำไลหิน Rose Quartz 12 มิลเนี่ยขอไพ่2ใบ คุณสามารถเป็นหมอดูมืออาชีพได้ไหม โอ้โห โอ้โห เป็นได้แบบว่า <laughs> สายแบบว่า hardcore หน่อยนะ The Devil อ่ะไพ่กองที่2 Rose Quartz 10 มิลอ่ะมาดูซิคุณสามารถเป็นหมอดูมืออาชีพได้ไหม ไพ่6ถ้วย คนน่ารักเนาะ ไพ่4ถ้วยกำไลหินมอร์แกไนท์คุณสามารถเป็นหมอดูมืออาชีพได้ไหม King of Cups 7เหรียญ มาดูกัน กำไลหิน ตาเสือทรงถัง คุณสามารถเป็นหมอดูมืออาชีพได้ไหม 6ไม้เท้า 5ไม้เท้า กำไลหินตาเสือ 10 มิล คุณสามารถเป็นหมอดูมืออาชีพได้ไหม โอ้ ออกมาพร้อมกัน The Tower 10ถ้วย ไม่น่าจะใช่ <laughs> กล่องสุดท้าย มีคนเป็นหมอดูมืออาชีพได้เนาะ ในนี้มีคนเป็นหมอดูมืออาชีพได้เนี่ย ก็คือคนที่เลือก ไพ่กองที่1กำไลหิน Rose Quartz มาดากัสการ์เนี่ย พลังงานแบบว่า ค่อนข้างแรงพอสมควรนะ เป็นหมอดูที่แบบว่า มีชื่อเสียงในวงการของคุณเนาะ แล้วก็ กิจการงานเติบโตขยับขยายเนาะ อาจจะมีชื่อเสียง ในด้านสื่อออนไลน์ โลกออนไลน์ด้วยนะคุณThe Devil เป็นหมอดูสายพลังเข้มนะ แบบว่าเป็นแบบว่า อ่านด้านมืดคนเก่งนะ เป็นหมอดูที่มีแรงดึงดูดสูงมากนะ <laughs> ดึงดูดคนแบบว่า มีแรงดึงดูดสูงอะตรงเนี้ยให้ The Devil เนาะ แล้วก็ เป็นหมอดูที่ อ่านความลับคนอื่นออกง่ายนะ สามารถอ่านพลังงานของคนอื่นแบบออกแบบว่า ยิ่งแบบว่าความกลัว แรงปรารถนาลึกๆสิ่งที่ปิดบัง ซ่อนเร้นจุดอ่อนของคนอย่างเงี้ย อ่านความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือเรื่องลับๆได้ดีมากนะ หมอดู The Devil เนี่ย แล้วก็ เป็นหมอดูที่มีพลังดึงดูดแรงมากนะ เพราะมีเสน่ห์ลึกลับนะ แล้วก็จะถ้าเป็นหมอดู ก็จะเป็นหมอดูแนวที่แบบว่ามีลูกค้าเยอะ นะแล้วก็ ก็เป็นหมอดูที่เคยผ่านความเจ็บปวดอะไรมาเยอะเนี่ย แบบว่า แบบเคยผ่านความเจ็บปวดแบบที่แบบเข้มข้นมาเยอะ นะทำให้แบบว่าเข้าใจด้านมืดของมนุษย์นะ ประมาณเนี้ย ก็เลยทำให้ สามารถอ่านพลังงานของคนได้แม่นยำเพราะเคยเจอมาแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เคยเจอมาเองกับตัวอย่างเงี้ยเนาะก็เลยแบบว่ารู้ลึกรู้จริงอะไรเงี้ย ก็คือสามารถอ่านคนได้ทะลุทะลวงอะนะแบบว่าสามารถตอบตรงลึก นะ แบบว่าแม่นแบบแทงใจดำนะ ไพ่ The Devil เนี่ย ถ้าใครเลือก กำไลหิน Rose Quartz มาดากัสการ์เนี่ยคุณก็แบบว่า <laughs> เป็น หมอดูสายพลังเข้มเนาะ พลังเข้มมากเข้มข้นเจ้มจนจุดๆไปเลยนะ <laughs> เก่งมากเลยนะเป็นหมอดูที่เก่งมากนะ เปิดไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ คนที่เลือก กำไลหิน Rose Quartz 10 มิลเนาะ ไพ่ของคุณสามารถเป็นหมอดูมืออาชีพได้ไหม6ถ้วย4ถ้วยนี่ คุณไม่ใช่หมอดูเนาะคุณเป็นคนที่ อาจจะทำงาน เกี่ยวกับของสวยงาม อาหารการกินหรือว่า เกี่ยวกับความรู้สึกนะ เกี่ยวกับ อะไรประมาณนี้ นะเกี่ยวกับของสวยงามอาหารการกินเกี่ยวกับการดูแลความรู้สึกของผู้อื่นอย่างเงี้ยคุณจะทำงานตรงนี้ได้ดีมากๆนะ นะดูแลแบบว่า งานทั่วไปงานที่ต้องดูแลผู้คนเนี่ย เพราะว่าไพ่6ถ้วย คือคนที่แบบว่า เป็นคนน่ารักอ่ะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่ายอ่ะเข้ากับคนอื่นได้ดีอ่ะ นะไพ่6ถ้วยเนี่ยนะ เป็นคนมองโลกในแง่ดีอย่างเงี้ย นะไพ่6ถ้วยเป็นคนน่ารักนั่นแหละ อบอุ่นนุ่มนวลน่ารักอย่างเงี้ย นะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นอย่างเงี้ยถ้าคุณทำงานอะไรประมาณเนี้ยคุณจะทำสิ่งนี้ได้ดีอ่ะเกี่ยวกับความสวยความงาม ที่เราบอกไปอ่ะของสวยงามเนาะอาหารการกินความรู้สึกเนี่ยการดูแลความรู้สึกของผู้อื่นเนี่ย เนี่ย นะ เนี่ยไพ่เนี่ยหมอดูนะอันนี้ไม่ใช่นะ คนที่เลือกไพ่กองที่3กำไลหินมอร์แกไนท์คุณมีโอกาสจะได้เป็นหมอดูอยู่นะ เป็นหมอดูมืออาชีพได้อยู่นะถ้าคุณ สนใจที่จะทำเนาะสนใจที่จะเป็นก็เป็นได้นะKing of Cup เนี่ยเพราะว่า คุณเซนส์ดีเซนส์แรงเนาะ King of Cup เนี่ยแล้วก็ ประกบกับไพ่7เหรียญ คุณก็เป็นคนที่แบบว่า มีประสบการณ์ในชีวิตสูงเนาะแล้วก็เป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ด้วยอ่ะ ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยคุณสามารถเป็นหมอดูได้นะ เป็นหมอดูแบบไหนKing of Cup ก็เป็นหมอดูสายแบบ พลังแบบว่านุ่มลึกอ่ะ เป็นแนวแบบว่าสุขุมนุ่มลึกเนาะ เนี่ย ธาตุดินมาประกบด้วยอ่ะไพ่เหรียญมาประกบเนี่ย7เหรียญเนี่ย ประกบกับ ธาตุน้ำกับธาตุดินเนี่ยเนาะ มันมีความสุขุมนุ่มลึกมันมีความนุ่มนวล นะคะตรงเนี้ยในตัวคุณน่ะแล้วก็มันมีความแบบว่าเซนส์น่ะ เซนส์ที่แบบว่า เป็นเซนส์ที่แบบที่ว่าเข้าใจคนอื่นแบบว่าลึกซึ้งอ่ะ แบบว่า เป็นแนวแบบว่าวิเคราะห์แบบ แบบดูนิ่มๆอ่ะ แต่ตรงแบบว่า แต่ตรงแล้วก็เข้าเป้าด้วยนะ สิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณ สื่อสารน่ะ แล้วก็ คุณจะเก่งในด้านการแบบว่า วิเคราะห์แล้วก็เข้าใจในด้าน ในเรื่องของความรักเป็นพิเศษเนาะ แล้วก็ในด้านการเงินด้วยเนาะเพราะว่าเนี่ยเป็นไพ่ ถ้วยเนี่ยเนาะเกี่ยวกับความรักอันนี้ก็ เกี่ยวกับด้านการเงินนะอันเนี้ย นะไพ่เหรียญ เนี่ย หรือว่าคุณอาจจะแนะนำ เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆก็ได้แต่ว่าคุณจะแบบว่า เป็นสายพลังนุ่มลึกอะ เนาะ แล้วก็เป็นหมอดูที่แบบว่า มีจิตใจที่ลึกซึ้งนะ คือมีความเป็นเอมพาธนะ ก็คือแบบ คือคนที่สามารถแบบว่า รับความรู้สึกของคนอื่นได้อะ คุณจะเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้งตรงนี้เพราะว่าความเป็นเอมพาธในตัวคุณนะคุณจะแบบว่า <laughs> ดูดซับพลังงานผู้คนรอบข้างอะคุณจะเข้าใจผู้คนรอบข้างได้ดีมากอะไพ่ King of Cup เนี่ยนะ ก็จะมีความเป็นผู้ฟังที่ยอดเยี่ยมด้วยนะตัวคุณเนี่ย แล้วก็ ก็ประมาณนี้เนาะก็จะเก่ง ในด้านเกี่ยวกับ เข้าใจผู้อื่นเพราะว่าคุณจะแบบว่าด้วยความที่ว่าคุณมีประสบการณ์ในชีวิตสูงอ่ะดังนั้นคุณก็เลยเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้งแล้วก็ คุณแบบว่าใจเย็นไง <laughs> คุณแบบว่ามีความใจเย็นนะ มีความใจเย็นสุขุมรอบคอบอย่างเงี้ยดังนั้นเวลาที่คุณแบบว่า แนะนำอะไรใครไปอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบว่า แนะนำได้อย่างนุ่มนวลอย่างเงี้ย นะ แนะนำได้อย่างแบบว่าคุณจะแบบว่า เป็นคนที่ระมัดระวังคำพูดในการพูดในการติดต่อสื่อสารเงี้ยคุณจะแบบว่า ใส่ใจและ เข้าใจผู้คนรอบข้างอ่ะKing of Cup นะเนาะ แล้วก็ใจดีใจเย็นมากๆเลยนะเป็นแนวนี้เนาะ เป็นหมอดูสายพลังนุ่มลึกนะคะ นะ แล้วก็เก่ง ในการแนะนำในเรื่องของความรักหรือว่า ด้านการเงินมากๆเลยนะ ไพ่6ไม้เท้ากับไพ่5ไม้เท้า อันนี้ เหมาะที่จะทำงานด้าน ปลูกต้นไม้ไหมคุณ <laughs> เห็นไม้เท้าขึ้นมาเยอะอะคุณ คนแบบว่าชอบปลูกต้นไม้ไหม หรือว่า คุณอาจจะแบบ6ไม้เท้านี่ ทำงานอะไรก็ได้ที่เป็นแบบว่า เป็นโปรเจกต์ระยะยาวนะ6ไม้เท้าเนี่ย งานอะไรก็ได้ที่มันแบบว่า จะต้องทำในระยะยาวเป็นโปรเจกต์ระยะยาวเนาะคุณจะทำได้ดีตรงนี้ นะ นะ ไม่ใช่หมอดูเนาะอันนี้ล่ะ คุณสามารถเป็นหมอดูมืออาชีพได้ไหมไพ่ The Tower กับไพ่10ถ้วยเนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่หมอดูเนาะ คุณเป็น อาจจะทำงานด้าน สารพัดช่างหรือว่า The Tower ก็ ทำงานด้านอะไรได้บ้าง คนเป็น The Tower เนี่ยทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย งานก่อสร้าง งานอสังหาริมทรัพย์งาน ซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยสารพัดช่างอ่ะ นะก็จะดีมากๆเลยเนาะ นะก่อสร้างอะไรต่างๆเนาะสร้างตึกสร้างอาคาร สร้างบ้านเรือนซ่อมแซมบ้านเรือนอะไร รีโนเวทอะไรทำอะไรประมาณเนี้ย วิศวกรสถาปนิกอะไร interior อะไรยังไงก็ได้ประมาณนี้แนวนี้แหละ นะ ประมาณนี้หรือว่า The Tower งานที่ต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซ่อมแซม อันนี้อ่านคู่กันก็ได้ ซ่อมแซมความรักซ่อมแซมครอบครัวก็ได้เนาะ <laughs> คนที่เข้าใจ เนี่ยเกี่ยวกับ ในด้านความรักอย่างลึกซึ้งอ่ะไพ่10ถ้วยเนี่ย ซ่อมแซมความรักซ่อมแซมครอบครัวก็ได้เนาะ เนี่ยวัสดุก่อสร้างเนาะ The Tower เนี่ย นะ อาจจะเป็นวัสดุก่อสร้างอย่างนี้ได้นะ The Tower ก็เป็น ขายแก๊สก็ได้นะ ขายแก๊สก็ได้ขายแบบพวกแบบ งานที่แบบว่า งานใหญ่ๆอ่ะเนาะ กิจการใหญ่ๆ ปั๊มน้ำมันได้ไหม The Tower จำไม่ได้ The Tower ปั๊มน้ำมันได้ไหม แต่จำได้ว่า ขายแก๊สเนี่ยได้อยู่นะ The Tower นะ ไพ่10ถ้วยเนี่ยทำงานด้านเกี่ยวกับครอบครัวเนาะของสวยงามอาหารการกินอย่างนี้เนาะ หรือว่า ไพ่ใบนี้เนี่ย เครื่องดื่มอาหารการกินเนาะของสวยงาม ตกแต่งภายในอย่างนี้ก็ได้นะ ตกแต่งเกี่ยวกับของสวยงาม เอาตามหน้าไพ่เลยขายเค้กอย่างนี้ก็ได้เนาะ เนี่ย <laughs> เนาะ ขายเค้กขายขนม เนี่ยตามนี้ก็ได้ อาหารการกิน ชากาแฟเนาะ หรือว่าอะไรที่มันดูมีสีสันแบบนี้เนาะ อ่านตามหน้าไพ่เลยเนาะ ก็ ประมาณนี้เนาะคุณก็ ก็ประมาณนี้แหละ หรือว่าคนที่ซ่อมแซมเหมือนที่เราบอก ซ่อมแซมชีวิตคู่ซ่อมแซมอะไร ใครมีอาชีพซ่อมแซม เกี่ยวกับความรักชีวิตคู่อะไรเงี้ย คุณน่ะอาจจะให้แบบว่า ให้ความรู้หรือว่ามีความรู้ที่สามารถไป ซ่อมแซมชีวิตผู้อื่นได้หรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นให้เขามีชีวิตที่มันแบบเนี้ย <laughs> เป็น The Tower และสามารถเนี่ยนะกลายเป็น10ถ้วยขึ้นมาได้อ่ะ เนาะคนที่เขาเคยแบบว่ามีชีวิตที่มันแบบไม่โอเคมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าสามารถทำให้เขาแบบว่ามีความสุขขึ้นมาเป็นระดับ10ถ้วยขึ้นมาได้อย่างเงี้ย คนที่ทำงานประมาณนี้ก็ได้นะ นะไพ่กองสุดท้ายเนี่ยนะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยคนที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์เนาะ งานด้านการก่อสร้างเนี่ยจะแบบว่าค่อนข้างที่จะตรงกับไพ่ใบนี้มากๆเลยไพ่ The Tower เนาะ คนขายแก๊สคนขายอะไรเงี้ยปั๊มน้ำมันอะไรประมาณนี้ ไพ่ The Tower เนาะ เนี่ยพูดกลับไปกลับมาเนาะของสวยงามอาหารการกินเดี๋ยวมันไม่จบสักทีบางคนบอก แล้วก็ ก็จะได้ประมาณนี้คนที่เป็นหมอดูได้ก็คือคนที่เลือกไพ่กองที่1กับไพ่กองที่3นะคะโอเคสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิป Pick a card ในวันนี้ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ